แอฟ ทักษอรสูญเสียคุณทวดอายุ 104 ปี น้องปีใหม่เขียนพวงหรีดไว้อาลัย เพิ่งจะออกมาแจ้งข่าวเศร้าของครอบครัวสำหรับแอฟ ทักษอร หลังจากที่เพิ่งสูญเสียคุณทวดที่จากไปอย่างสงบในวัย 104 ปี ผ่านทางอินสตาแกรม ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นได้โพสต์ภาพความทรงจำกับคุณทวด พร้อมทั้งภาพบรรยากาศงานฌาปนกิจ พร้อมข้อความไว้อาลัยว่า แอฟ ปีใหม่ยังระลึกรอยยิ้มคำสอนและคำอวยพรที่คุณทวดมีให้เราเสมอ รักคุณทวดค่ะ เพลงโปรดคุณทวด ซึ่งถึงแม้ภาพบรรยากาศเนี่ยจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่ก็มีทั้งความรักและความอบอุ่นของครอบครัวทั้งภาพที่เห็นแอฟพูดกล่าวคำอาลัย และน้องปีใหม่ที่รวมตัวกับรุ่นเหลนๆ 6 คน วาดรูปและเขียนไว้อาลัยทำพวงหรีดให้กับคุณย่าทวด รวมถึงแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจกับแอฟ ทักษอรและครอบครัวด้วย